พีระ แฟนเพจมาแล้วมื้อนี้สายเกษตรครับพี่น้องนะครับ สายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสายมักไถ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันนะครับมื้อนี้มีรถสวยๆครับคูโบต้า นะมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเด้อนะครับมื้อนี้มีรถ มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับคูโบต้าเบิ่งสภาพครับพี่น้องนะครับ ล้อยังบ่ทันแตกบ่ทันร้าวนะครับเบิ่งเคียงนะครับแห้งๆกันนะครับ240นะครับนี่ครับ240พี่น้อง น้อยๆเขาล่องอ้อยได้นะครับอ้อเปาะเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง เดี๋ยวที่เปิดเคียงให้เบิ่งนะครับเด้อนะครับ ผมก็บ่เคยมีรถอันนี้ดอกจะว่าเกียร์หยังนี่ นะเบิ่งเอาครับพี่น้อง <laughs> เดินหน้าเกียร์เต่าเกียร์วิ่งอิหยังเพิ่น นะครับบ่ทันขาดครับยังดีๆอยู่นะครับ ยางก็เหลือหลายใส่อีกโดนนะครับ นี่ครับผานมีผานหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับเป็นผานห้านะครับเด้อ นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งช่วงข้างในนะครับเบิ่งช่วงข้างใน นี่มีเยื่อมบ่พี่น้อง บ่มีเยื่อมนะครับเด้อบ่มีเยื่อมเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เนียบเนียบนิ่งนิ่งกันเลยครับนี่ เนี่ยบ่มีเยื่อมนะครับเบรก ล้อหลังนะครับเพลา นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อนะครับผมก็รีวิวให้เบิ่งแต่ผมก็บ่เก่งนะครับเรื่องรถไถก็เลย นะครับ นี่ครับ เป็น ผานดันหน้าที่ติดโค้งแขนโค้งนะครับ รถ ไถ น้อยนะครับตาฮักตาฮักพี่น้อง เบิ่งราคาก่อนเนาะครับที่เบิ่งราคา 195,000 บาทนะท่านว่า 195,000 บาท สนใจก็เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ 195,000 บาทเอาเบิ่งครับ นี่ ราคาของเพิ่นนะครับเขียนใส่กระดาษไว้แล้ว ผู้ใดสนใจเดี๋ยวให้เบอร์โทรมาถามกันเอาได้ครับเด้อครับ ผู้เจ้าของเพิ่นนะครับติดต่อถามเบิ่งเอาผมก็รีวิวให้เบิ่ง นะครับเคียง นะครับเบิ่งเคียงกัน สตาร์ทเป็นยังไง เบิ่งเบรกหน้าครับมีเยิ่มบ่พี่น้อง บ่มีเยิ่มเลยนะครับสิ้นเส้นยังดีๆครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่บ่ครับบ่มีเยิ่มครับบ่มีเยิ่มผมก็ว่า น่าสนนะครับราคานี่ ครับใส่อีกโดนใส่อีกนานนะครับ เบิ่งของเคียงตรงนี้ครับแห้งกิ๊กเลยครับนี่ นะครับแห้งกันเลย ครับผมกับประกาศสตาร์ทดอกยามันไป ผมบ่เคยมีรถนะครับ เสียงดีอยู่ครับรถคันนี้ นะครับสนใจ ก็โทรติดต่อนะครับ อย่าลืมครับ คำภิระแฟนเพจกดติดตามเลยครับพี่น้องนะครับ กดติดตามเบิ่งเลยผมก็จะมีรถดีๆ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งผู้เขาชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งเขามาชม นะครับ การไล่ ครับก่อนการ ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่องนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามารับชมนะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงหายโรคหายภัยนะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองครับครับ สวัสดีครับ